โอเคหวัดดีครับผม ผมก็จะมาต่อกับ The Walking Dead หนึ่งร้อยอ่าเอ้ยไม่ใช่ สี่ร้อย Days เนาะ ต่อกับใครดี เออมีอยู่สี่คนที่เหลือ เอารัสเซล ชื่อแม่งเหมือนเพื่อตัวละครในบูลลี่นะ คนละเรื่องละ รัสเซล รัสเซล โอเค มันเป็นใครเนี่ย ในวันที่แปดร้อย เอ้ยหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แปดร้อยแม่งนานไปหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ หลังจากที่ที่เกิดเรื่อง อ๋อ อะไรประมาณนี้ เนาะ อันนี้มันยังวัยรุ่นอยู่เลยนี่หว่า ใช่ปะวะ เดินทางไปนี่นั่นมันซอมบี้นี่หว่า <coughs>
Hey,
เฮ้ย
you getting up?
นายลุกไหวไหม
Good.
เยี่ยมเลย ตกใจกูนึกว่ามึงเรียกซอมบี้ที่ไหนได้มึงเช็ค for sure นี่เอง <coughs>
Should probably hurry.
ต้องรีบกันแล้วล่ะ
Shit, shit, shit.
บ้าจริง บ้าจริง ทำไงดี ทำไงดี ซ่อนเลย ซ่อน อ้าว เฮ้ย นี่มันคารี่นี่ว่ะ โอ้โห แม่งโคตรใหญ่แยงเลย เฮียคารี่มาอยู่นี่ได้ไงวะ ตายแล้วมึง Achievement Unlock ด้วย เฮ้ยแครี่
I see you cuddling with your girlfriend down there.
เฮ้ย นายนอนอยู่กับแฟนนายเหรอ บ้าจริงไอ้น้องชาย ตายแล้วมึง ยังเห็นกูอีกเหรอ
I don't want no trouble.
ฉันไม่
Please.
อยาก
You just want to be left alone with your friend down there?
จะมี ปัญหานะ
No, just leave me alone.
Look, I don't care what you do to whatever corpse you find.
ปล่อยฉัน ไปเถอะ
I wasn't.
ฉันไม่
What's your name?
นายชื่ออะไรอ่ะ
Don't matter.
<laughs> มัน ไม่มีอะไรวะ
What, you don't like the name Russell?
เฮ้ย นายไม่ ชอบชื่อว่า
Or maybe that's just the name of the guy you or your homies robbed, huh?
รัสเซลเหรอ อ้าว มึงรู้ได้ไงวะ คือแม่งบอกไม่สำคัญปุ๊บแม่งรู้ชื่อเรา เลย
I don't care who you steal from, if you did.
ฉันไม่รู้ ว่านายขโมย
Maybe you're in a gang that likes to rob people.
ของมาจากใครนะ
I don't know. Are you in a crew?
แต่ถ้านายทำ นายก็เป็นแค่ไอ้หัวขโมยนั่นแหละ
You got some boys wearing hoodies I gotta worry about? Because you steal from me and I'll get your throat out. I don't care who you run around with, you understand?
It's mine.
มันเป็นของฉันนะ
I didn't steal it.
ฉัน ไม่ได้ขโมย มา
All right, good.
โอเค ดี
I don't like thieves.
ฉันไม่ชอบหัวขโมย
Just get in the car. You're gonna get eaten out here otherwise, and I'm bored.
เข้ามาใน รถซะ
Come on. Scoot.
เร็ว รีบเข้ามาเร็ว
Ain't gonna wait forever. Fine. Fuck. See if I give a shit.
You take me to Statesboro?
จะพาฉันไปที่ Statesboro เหรอ ไม่ตอบเว้ย
I'm trying to get to my grand's house.
ฉันจะ ไปหา
Oh, she like to party? Just get in. We'll get there.
อะไรวะ
Or somewhere, eventually.
อ๋อมีปาร์ตี้กันเหรอ Grand House นี่คืออะไรวะ ไม่รู้
Name's Nate, by the way.
ฉันชื่อเนท
Thanks for asking.
ยังไงก็ตาม ขอบคุณที่ถามนะ
You thirsty?
หิวน้ำไหม
Uh...
กูถามมึงตอนไหนวะ
Here you go.
เอาน่า โห นี่กูยังวัยรุ่นอยู่นะเนี่ย
I'm straight, thanks.
You're not uptight, are you?
อืม ฉัน ไม่หิวอะ ไม่กระหายขอบคุณ
This is the fucking apocalypse. This is like nothing.
No, I'm just good, all right?
ฉันโอเคน่ะ เข้าใจไหม
All right, all right. You want to tell me about where you come from, at least?
โอเคโอ เค
You must have been with a crew.
แล้วนายมาจากไหนอะ บอกฉันอย่างสักหน่อยก็ได้
Any tailback where you come from? Maybe drop you off, do a double back.
คือไอ้ลุงนี้แม่งไม่น่าไว้ใจเลย
Can we just drive?
เราขับต่อไปเรื่อยๆได้ไหม
We? You want to sit on my lap?
เล่าเหรอ
I just don't want to talk.
มึงจะนั่งตรงนั้นเออมึงจะนั่งตรงตักกูเหรอ กูไม่ได้อยากจะ
You're a tough little nut, Russ.
อ๋อ ไม่มีการมาโจ๊กใส่ด้วย ก็ตามมุกไม่ทันอีก โอเคเนาะ ไม่รู้อ่ะเล่นครั้งแรก อาจจะงงๆไปมั่ง มีการมาเกาคออีก
Look, man, I'm sorry if I freaked you out.
มึงสกปรกเหลือเกินนะเนี่ย ขอโทษนะที่
We all got our way of coping with shit, right?
หยาบคายกับนายก่อนตอนแรกอะ
I guess I can come across a bit... Ah, whatever.
เดี๋ยวช่างเถอะ อะไรก็ได้
Guess.
There you go.
ฉันคิดว่านะ
Relax. We're gonna have some fun.
เฮ้ย ใจเย็นนะ
Why don't you tell me where you were before you got here?
เราจะ มีเราจะสนุกไปด้วยกัน โอเค
Fine.
อืม โอ เค
There were seven of us. I didn't have any family there or nothing. They were all at my grand's down in the States.
ตอนนั้นมีเจ็ดคน
There was a dad who had a daughter about my age. One guy said he used to be a cop, but nobody really believed him.
มีอะไร วะ พ่อที่มีลูกสาวอายุรุ่นราวคราวเดียวกับ
And a teacher and his wife.
ฉัน
Leader was this guy,
แล้วก็มีครู
Steve.
Go back to the daughter.
แล้วก็หัวหน้าคือสตีฟ
Steve was a bad dude, but
สตีฟเป็นคนไม่ดีเลย
everybody was with him, you know?
แต่ทุกคน ก็อยู่กับเขา
He said seven was the magic number.
นายรู้ไหม อ๋อ
We didn't add nobody to the group. We found survivors.
แล้วก็ไม่
It was the same every time. He
เราเจอผู้รอดชีวิตในเวลาเดียวกันทุกๆครั้งเลย
Let it out, Paco.
just,
แล้วก็ไม่รับใคร มาด้วยอะไรเงี้ย
we gonna kill these folks and take their stuff or what? Then bang,
จะฆ่าพวกมันเพื่อที่จะขโมยของพวกมันงั้นเห
dead.
รอ
Anyway, I
แล้วก็ ยิงแป้งเรียบร้อยเขาตายกัน
couldn't handle it.
หมด
Weeks of it, I packed my shit up and figured I could make for Grand's alone and try to find my family.
แล้วฉัน ก็แพ็คของฉัน แล้วฉันก็หนีออกมา ผมไม่ อยากจะอยู่ไอ้พวกนั้น
I slipped out of there. I couldn't live like that.
ฉันไม่ควรจะทำอย่างนั้นเลย รู้ไหม
So nobody got down with the daughter then?
No, they didn't.
What would you give her? Strong six? Just tell me something about her. How was the rat? Give me a little something.
อืม
Just a taste.
บอกฉันหน่อยนะ
Russ, I'm doing you a service here. I gotta get my beak wet. I put it right in here.
You're fucking rude, man.
ถามเยอะเกินไป ละ มึงนี่มันไร้มารยาทเหลือเกิน
Oh, your Miss Manners, that it? Let's try again. All right, maybe someone who wasn't so near and dear to your heart then.
อื้อหือแม่งซิ่งเลยเว้ย
What the fuck?
อะไรของมึงวะเนี่ย
Come on. Scale of one to ten. What do you think? She was slamming before she was rotten, right?
มึงคิดว่าไงอะเฮ้ย เหี้ย ตกใจ
What do you think? Here, get a look.
เฮ้ยมึงดูนี่ซะ
Ah! Ah!
Like a nine, right?
โอ้โหย
Get off me!
Maybe you got high standards.
มึงถอยไป
Hell, help!
ช่วยกูด้วย
If you say five, I'm gonna flip.
Fuck!
Tell me, Russ.
Five!
บอกฉันห้า
Fucking five!
ห้าเออ
Oh, come on, man.
อ้าวกระสุนไม่มีมึง
Damn it.
บ้าจริง โอ้ยตายละไอ้เหี้ยพากูมาเสี่ยงตาย
Would you load that?
มึงนี่แม่งโรคจิตชิบหาย เลย
Bullets in the glove there.
เฮ้ยมึงช่วย reload กระสุนให้กูหน่อยได้ไหมเติมกระสุนให้หน่อย กระสุนอยู่ข้างล่างลิ้นชักนั่นน่ะ นี่กูมากับคนบ้าแล้วเนี่ย คือประมาณว่าไอ้รัสเซลมันหนีออกจากกลุ่มมันมา เพราะว่าหัวหน้ากลุ่มแม่งเป็นคนไม่ดีอะไรประมาณ อ้าวนี่มันรถบัสของไอ้ฟินนี่หว่า ที่เพิ่งเล่นไปเมื่อกี้ เล่นไปตั้งแต่ part ที่แล้วอะ คือไอ้รัสเซลแม่งหนีออกมาอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็มาเจอกับไอ้เวนนี่
Let's look for some supplies in here. See if we can fill up while we're at it.
อืม น่าจะมีเสบียงที่นี่นะเว้ย
Don't be mad.
อย่าทำตัวบ้า
Fine, be mad. Just stop being a pussy.
ๆโอเค ทำตัวบ้าๆเลย แต่มึงอย่าทำตัวเป็นตุ๊ดเวลา
All right.
ฉัน อ้าว ไอ้ เหี้ย แม่งยิง
Oh shit! Go! Get out!
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ลงดิไอ้เหี้ย <laughs> แม่ง โอ้โหแม่ง
Russ! Get the fuck down, man! You don't want to be there!
แล้ว
Get to the truck!
มึงไม่ควรจะอยู่ที่นี่ ที่นั่นนะเว้ย
I'll cover you!
รีบมาเร็ว
You got bullets this time?
นายมีกระสุนแล้วใช่ไหม
Don't think about it.
มึงอย่าคิดถึง
Just run!
เรื่องนั้นเลย
I'll keep his fucking head down!
มึง รีบวิ่งมาเร็ว โอเค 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 กูวิ่งละเฮียแม่งยิงตรงถังน้ำมันเลยเหรอ ระเบิดชิบ หายเลย
What happened to I'll cover you?
นายหมายความว่าไงอะว่านายจะคุ้มกันฉันอะก็ดูซินายก็รอดนี่
Look how good you did.
I shouldn't have come with you.
ฉันกูฉันไม่
Well, it's too fucking late now.
ควรมากับนายเลยนะ
We need to relax, Russell.
สายไปแล้ว ใจเย็นซะรัส เซล
Come on, kid. Look at me.
มาเร็วเจ้าหนู มองมาที่ฉันสิ กูไม่ มองหรอก
Russell, get your shit together. There is no getting out of this right now, okay?
<laughs> รัส เซล มองหน้ากู
Okay.
มันไม่มีทางที่จะ
Now help me out here.
<coughs> อะไร
First,
มาแตก
we're gonna figure out exactly where this asshole is.
หักกันแล้ว
Just get a quick glance.
เราจะต้องรู้ให้ได้ว่าพวกมันว่ามันอยู่ที่ไหน อะไรประมาณนี้เนาะ แปลไม่ทันเมื่อกี้ โทษที
Come on, just a peek.
แค่เล็งมัน
Down.
ลงมา ลงมา ลงไอ้เหี้ย ลงดิ เออ มึงเหี้ย
See? Easy.
<coughs> เห็น ไหม ง่ายจะตาย
Now we know where he is, we can fucking get him.
ตอนนี้เรารู้แล้วมันอยู่ไหน
All right.
แล้วเราก็ไปจัดการมัน
That's the spirit.
แล้วไง
Let's push this truck for cover.
เราต้องแยก ทางกันแล้ว เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวเราต้องร่วมมือกันแล้ว
Okay. It's in neutral. Just keep your head down.
โอเคเนาะ แล้วก็ก้มหน้าลงด้วยล่ะ ไม่งั้นแม่งจะยิงโดน อาชีพ หาย
Just keep pushing!
บ้าจริง รีบผลัก ไปเรื่อยๆ อือหือมึง
Shit! Push!
ดันซะ อืม ไปไม่ได้แล้วแม่งยิงยางแตก
Ah,
เลย
end of the road.
โอเค
What now?
We're gonna get around the side of the building.
ทางตันละ
We gotta go from cover to cover.
เราจะต้องเข้า cover แล้ว cover แล้วก็
Seriously this time. I'm not fucking around.
รีบเข้าไปตรงตึกนั้น อะไรอย่างนี้ อืม แล้วก็อย่าลีลาอะไร
You gonna cover me?
ไปว่า นายจะ
If we get to that car,
คุ้มกันฉันเหรอ
we'll be out of the line of fire. Here.
โอเค เนี่ย
You can cover me first. I'm not fucking around.
นายคุ้มกันฉันก่อน
You cover me, then I'll cover you.
ถ้านาย
If you want to go first, that's fine too.
คุ้มกันฉัน ฉันจะคุ้มกันนาย โอเค ได้ได้ได้
I'll cover. You go first.
โอเค กูคุ้มกันมึงก็ได้
Shoot at the window and keep that fucker's head down till I get where I'm going.
มึงไป ก่อนเลย ยิง กระจกให้
Then throw me the gun, and I'll do the same.
มันหลบ
You ready?
เออ ให้มันหลบหน้าไปให้มันกลัวอะไรประมาณนี้
Yeah.
แล้วฉันก็จะ วิ่งไป
You ready, Russ? Cover my ass now.
มึงไอสัตว์ กวนส้นตีน
Damn it, Russ, what's the goddamn hold? Oh, come on! Are you serious?
โอ้ย มึง
All right, Russ, you got me with my balls out.
ซีเรียสวะเนี่ยมึงจริงไหมเนี่ย ฮะ
That's good. Good one, kid. This is your moment, Russell.
ดีมาก ไอ้หนู
Big Russ! Let's get these fucks.
มึงนี่แม่ง
Come on, Russ. We gotta move, man.
กูหมั่นไส้มึงเหลือ เกิน
Oh, come on, Russell. Cut the shit.
ไอ้ลัส โซ่
Give me that.
สองไม้ฉันเลย
Let's do this.
ไอ้เหี้ยทำไมกูยิงมันไม่ได้วะ กูหมั่นไส้แม่งชิบหายเลยไอ้เหี้ย กวนส้นตีน <laughs> อ๋ออ๋อนี่กูต้องวิ่งใช่ไหมนะอือหือเอออย่ายิงกู เย่
All right, I'm good.
โอเค ฉันโอเคแล้วตอนนี้ เย็ดเคอย่างกับหนังแอคชั่น
Now what?
โอเค แล้วไง ต่อ
Get over there and we should be good.
เราเข้าไปตรงนั้น
Go!
แล้วน่าจะโอเคนะ โอเค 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 ได้หมด ได้หมด โอ้โหแม่ง เอาเอาล้มล้มล้มมึง <laughs> เออเว้ย
You saved my life.
เฮ้ย ในช่วยชีวิตฉันอะ
Whatever. We got more work to do.
ยังไงก็ตาม นายมีงานที่ต้องทำมากมาย นะเว้ย
Let's see if we can get in around back. Sneak up on this asshole.
ถ้าสมมุติเราอ้อมไปข้างหลังแล้วไปจัดการพวกมันล่ะ
Follow me.
น่าจะดีเนาะ เออ แล้วก็ตามฉันมาแล้วกัน
Man, what are we doing?
โอเค เราทำอะไรกันเนี่ย
Well, we gotta get in there. Fucker shot at us.
เราจะเข้าไปหามันที่
Russell,
มันกำลังยิงเราพวกเรา
relax, man.
อยู่
When this is over, we're gonna take what we can, head on down to your Grams, and have a big old home-cooked meal, all right?
น่าจะเป็นที่ที่เราจะสามารถอยู่ได้นะ โอเค
Come on.
โอ้ย
Watch out for that.
แล้วก็ระวังด้วยล่ะ ใครวะเนี่ย
What's the problem?
มีปัญหาเหรอ เฮ้ย ไอ้นี่มันตำรวจนี่หว่า ไอ้ที่
Is it still dangerous?
เห็นไว้พันนี่เขาอันตรายไหมอ่ะ
Probably. Just get over here.
น่าจะนะ รีบไปกันเถอะ โอเค กูข้ามเลยแล้วกัน อือหือ
Feel like a big man now?
ทำ
Let's go.
รู้สึกเป็นผู้ใหญ่ยังล่ะ รีบมากันเร็ว
Okay, it's clear.
อ๋อ
Keep your head down and follow me. You got it?
โอเค ก้มหน้าลง หมอบลง แล้วก็ตามฉันมา โอเค
All right. We're gonna be fucking quiet.
มึงจะเอาจริงไหมเนี่ย ตอนนี้เราจะต้องเงียบ แล้ว
Gonna sneak up on this son of a bitch and take him out. You hear me?
เราต้องรีบย่องเข้าไปหามันแล้วก็ไปจัดการมัน
Not a fucking... Let's go.
แล้วอย่ากลัวไปล่ะ รีบไปกันเถอะ
I see him.
ฉันเห็นมัน แล้ว
Check through the window. See if there's anyone else.
ดูในหน้าต่างซิว่าไม่มีใครอยู่ ว่ามีใครอยู่หรือเปล่า มีแค่คนเดียว เนาะ
I think I saw a guy.
ฉันคิดว่าฉันเห็น
No shit.
มีคนอยู่ อ๋อ ใช่เหรอ
Grab him. I'll cover you.
Oh, I sneak up.
จัดการมัน
Just jump over it.
ฉันจะ cover นายเอง
Your call.
สรุปคือเราไม่ทำแล้วแม่งไม่ทำเอง <laughs> คือไปด้วยกันนั่นแหละ หรือเปล่าวะ อย่าบอกนะว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ไม่ได้อ่าน อ๋อ จิบหายละ ไอ้เหี้ยแม่งย่องไปเองเลยเหรอ อ้าว คนแก่ What
Get the fuck out of here, you monsters!
มึงออกไปจากที่นี่ไปซะ
Whoa, Gramps!
I told you not to come back here.
ไอ้พวกสัตว์ประหลาด
Think you could just leave your mask at home?
ฉันบอกนายแล้วว่าไม่ต้อง ออก
And now you're with this fucking spook!
ไม่ต้องกลับมา
First off, watch the fucking racism. This is my boy. Secondly,
นี่เด็กฉันนะ เว้ย
I don't fucking know you.
แล้วข้อสอง ฉันไม่รู้ว่านายเป็น
We were just passing by like anyone else.
ใคร
Bullshit!
เรา ก็แค่ผ่านมา
You came back to finish us off and take all our food!
เฉยๆมึงจะเข้ามาแล้วก็มาขโมยของเรา
You've lost your goddamn marbles.
Dying, and now she can see your face.
Shut up.
She can see who took her from me.
We've never been here, sir.
เราไม่เคยมา อยู่ที่นี่นะเว้ย
Then who shot my wife?
คนที่ยิง
Wasn't us.
เมียของฉันไง
You tried to kill us for no goddamn reason.
นายฆ่าพวกเรา
If anything, we should take you out for that.
นายจะฆ่าพวกเรา โดยไม่มีเหตุผล
Please just get the fuck out of here.
ได้โปรด ออกไปจากที่นี่ซะ
Please leave us alone.
ปล่อยพวกเราไป
What do you say, Russ? Should we just kill these folks and take all their stuff?
เราจะต้อง ทำไงดี ยิงมันทิ้งแล้วก็ขโมยของมันซะเลยดีไหม มึงเอาจริงเหรอ ไอ้แนท <laughs>
Are you serious?
Maybe.
มึงพูดจริงเหรอ
Why not?
That's fucked up.
น่าจะทำไมอ่ะ
There are real fucking monsters out there.
No shit.
มัน
And you're just gonna joke about the shit I seen.
อย่า ทำนิสัยผิดมนุษย์ อย่างนี้นะเว้ย
Fuck you, Nate.
I saved your ass.
You didn't do shit.
ช่างเลยกูช่วย
Easy, Russ.
ชีวิตมึงนะเว้ย
I'm not hurting no one.
กูจะไม่ทำร้าย ใครทั้งสิ้น
And don't you hurt these people either.
แล้ว มึงก็ไม่ควรจะทำร้ายใคร
Come on.
อีก
Can we still be friends?
เฮ้ยเรายังเป็นเพื่อนกันอยู่ไหมล่ะ
No.
ไม่หรอก อืม โอ้โห แม่งก็ฆ่าอยู่ดีเว้ย สรุปก็คือตายคู่ เดี๋ยวนะเราไม่ไปยุ่งกับพวกมัน แม่งเร็วจริงๆ น่าจะยิงแม่งทิ้งไปตั้งแต่แรก แต่แม่งยิงไม่ได้ <laughs> โอเค เอาเป็นว่า part นี้ก็พอแค่นี้ก่อนครับ บาย